จังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบสิ่งของช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอมหาราช รวม 26 หลังคาเรือน พร้อมเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนร่วมมือป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยผู้บริหารองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย ในพื้นที่อำเภอมหาราช ที่บ้านเลขที่ 34/1 หมู่ 3 บ้านนา ตำบลบ้านนา อำเภอมหาราช ซึ่งเกิดเหตุเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2564 ตำบลน้ำเต้า ตำบลมหาราช และตำบลบ้านใหม่ รวมจำนวน 3 หลังคาเรือน ในวันที่ 13 เมษายน 2564 ที่ตำบลบ้านขวาง จำนวน 8 หลังคาเรือน และวันที่ 17 เมษายน 2564 ตำบลบ้านนา จำนวน 15 หลังคาเรือน รวมทั้งสิ้น 26 หลังคาเรือน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและเยียวยาจิตใจ แก่ผู้ประสบภัยหลังจากเกิดพายุลมฝนพันกันโชกแรงในพื้นที่อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนราษฎร โดยไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้พบปะพูดคุย ให้กำลังใจราษฎรและมอบถุงยางชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ให้แก่ผู้ประสบภัยเป็นการเบื้องต้น โดยได้ให้คำแนะนำและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ร่วมกันป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ทั้งนี้ได้กำชับให้นายอำเภอมหาราช กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พิจารณาเร่งให้การช่วยเหลือเยียวยาและบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรที่ประสบภัยต่อไป